สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ ตีอีกลูกตีอีก แม่นบ่ได้ห้ามเด้อบอกอยู่เลยตีอีก ผู้ใดชนะมาบอกแม่ แม่สิพาไปหาเก็บขนมขี้เกียจอยู่นี่ เบิดแล้วแม่ นี่เพิ่นตั้งอยู่นี่มั้งหันนี่ นี่ตั้งอยู่หน้าเต็นท์พี่ออมแอมนี่ ขอบคุณ พี่ออมแอมด้วยนะครับขนมจีนอร่อยมาก อยู่ใส่เนาะบัดนี้ ยังแต่หลายถ้วยค่ะ ยังแต่หลายถ้วยค่ะ ได้ยังกินเนาะจ้าบ้านนี่ ก้อย ราบ
หลายเลยล่ะ แล้วแชทมาไหม
ครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับคนกำลังมาเยอะแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ซอดแจ้งแน่นอนนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ป๊าดฝุ่นพี่น้องคนอยู่หน้าประตูคนหลายคักนะครับ กำลังจะ ซื้อบัตรเข้ามานะครับ ถ้ายางเบิงนะครับพี่น้องบรรยากาศก่อนทำการแสดงนะครับ ก็จะอยู่เต้นไผเต้นมันเนาะครับพี่น้องตอนนี้ เต้นว่าเป็นตลาดนะครับพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นเต็นท์ของ คุณพ่อวัดนะครับ ขายยังกันนี่ลูก อ๋อ อุ้ยตายแล้ว แรงมาก แรงมาก อันนี้ก็จะเป็นแดนเซอร์สาวของเขานะครับกำลังเหยียบหน้าครับพี่น้อง
สวยธรรมชาติค่ะนะว่าแต่ยังสวยนะคะ
กำลังเหยียบหน้านะครับพี่น้อง
จ้า
สวยแห้ง
เหยียบหนาวเขามาจำในได้จ้าตอนนี้เขา
เหยียบหน้าครับ
แต่มีร่องพื้นกับว่าจักโตยิงเลย
ป้านี่เซเลบสาว
ฉันใส่สีกระแสนั่นแหละ
เซเลบสาวผมสวยแห้ง
แต่ว่ามัน
เซเลบสาว
เขาต้องเห็นเขาสวยๆเนี่ยจะยอมแพ้ ยูทูบเบอร์บ่ได้ดิ
ยูทูบเบอร์วิสุราค่ะ
แพ้บ้าๆบ่ได้เด้อ
โอ้ย สบงามดอก แม่น่ะไปเฮ็ดหยังมื้อเช้านี่ ตีลังกาทวนๆอยู่ นั่น นั่งอยู่โต๊ะก็หงายโต๊ะตกท้องทวนมาดึงเนาะ เออฉันอยู่ บ่ตอนแรกนั่งอยู่เทิงโต๊ะเด้
หน้ารถน่ะบ่
เออนั่งอยู่เทิงโต๊ะเนี่ยจะตีลังกาทวนมาดึง กุลเมีย เสียไปใส่มา
ไปบ้านลากลับบ้านมา
แต่เอาเสียหลานมันไปใส่มาใส่นี่
สารานุใส่สัตว์
ดีมาใส่ตัวน้อยตัวนี้แต่ว่ามันรักเสียหลานมาใส่
ถือว่าหลักสารานจังได้
เขามีหอดหมอนวดประจำวงนะครับพี่น้อง เออนอกจากจะเป็นอันนี้แล้วเขาก็มีหมอนวดนะครับพี่น้อง นวดเพื่อสุขภาพนะครับเขานวดจะซื้อนะครับเขาว่านาบนะครับ แฟน คุณค่ะสารลำดวนกล้วยเปลอกตอนออกตอนญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณครูไกร เราเมียนะครับพี่น้องแล้วบ่ได้นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ให้เบิ่งนะครับแต่การแต่งหน้าของเจ๊หอมนะคะประเด็นสื่อมีเขาคืองามแห้งแท้นี่นะคะเบื้องหลังนะคะพี่น้อง เบื้องหลังนะคะความเบื้องหลังความสวยนะคะพี่น้อง นี่แหละครับเบิ่งเด้อส่วนสิได้ไปเต้นให้พี่น้องเบิ่งแต่ละอันมือนี่มันยากส่ำใดนะคะพี่น้อง
งานยากถึง
แม่นค่ะ บ่แม่นตื่นขึ้นแล้วเต้นได้โลดเด้พี่น้องค่ะ ต้องมาพู้นทาตาทาหยังบ่ได้ค่ะพี่น้องจั่งสิงามได้นะคะ ถ้าตื่นขึ้นไปเต้นได้โลดโอ๊ย
สบาย
สำบายค่ะแต่ว่า แฟนเพลงก็สิฮื้อสาดหนีหมดนะครับพี่น้อง
คืน
<laughs> หลอกหลอนค่ะเจ้าภาพก็สิคุมขืนงานนะครับพี่น้อง
คืนหาหนังสือผู้หญิงออกมาเลย ได้ผู้หญิงใส่ผู้ชายเต็ม มันก็บอก
<laughs> แยกบ่ออกเลยแยกบ่ออก เอาผู้ชายเซตนี้คือเต้นดุแท้ติ
บอกว่าเอ้า แต่ผู้ชายเสียออกมา นี่หัวเนาะ เขาจะว่าไง
เอาหางเคียงขนาดนี้บ่มีแม่หญิงบ่ติ อิหยังนี่ ของเกต่อ ลักกินน้ำเต้าหู้แล้วกัน
ออกมาเด้อ อั่น ลุงเกด มข.
เออ
เด็กน้อยปี 1 ปี 2ก็ว่าไป
แม่นค่ะ เจอกันเลยไอ้เต้าหัวโปกนะคะวันนี้
มาเด้อค่ะเด้อ มาร่วมชม
มาร่วมจอยเนาะ
ผมยาวกัน มาร่วมเป็น อิหยังเกาะเขาเอิ้นว่าหยัง มาชมการแสดงของผมยาวนะคะ
<chuckles> มาชมเกสามมิติได้นะคะมื้อนี้เราแสดงที่บ้านโนนม่วงนะคะ พบกับเกสามมิติหลายรูปแบบค่ะพี่น้อง
การมาเล่นของเก
แม่นค่ะ <chuckles>
มาร่วมตัวกันมื้อแลงนี่ล่ะ
วัดแตกแท้ค่ะมื้อนี้ เอาแม่นยัง วัดแตกแท้ค่ะ เสียงมีโนติ ย่างไปหาอั่น
เมื่อยเมื่อย
มานามาแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่า แม่ๆเพิ่นอยู่หลายก็เลยบ่เข้าไปรบกวนเพิ่นนะครับ เนาะเมื่อยขนาดฉันมาทีหลังหมู่ฉันก็ยังเมื่อย
เมื่อยคือที่นั่นแต่งแล้วก็ยังได้ล้างออกอยู่หน้า
ตอนแต่งย้านแต่บ่งามเนาะ
แต่งหน่อยก็
ล้างออกว่าซั้น
แต่งหน่อยก็บ่สวยแล้วล่ะหน้าบ่สวยเว้ย คันหน้างามงามนี่โอ๊ย ข้อยอยากแต่งน้อยน้อย
เนาะบางๆเนาะบางๆน้อยๆ
2 ทุ่มก็ทันจั่งซี้เนาะ
คือแม่นสองนางนี่เห็นบ่แม่นมื้อเช้านี่แหมกะเทยรึแม่ยิง
กะเทย
ติสวยบักแรงหนึ่งจั่งว่า
เขาเป็นดาวทวี
เหรอ
อืม อีอันนั้นเนี่ยจำชื่อ
อ๋อ
อีผู้หนึ่งน่ะสวยแรง
แม่น
อีตัวน้อยน้อยกว่าอีน่ะ แบบ
จึ้งเนาะ
จึ้งอีหลี
แล้วเหมือนฉันแล้วเหมือนน้องนีมากเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่น้องขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตานะก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ